สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ kru champ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในการเรียนออนไลน์นะคะ เราก็เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไป ห้า ทักษะ นะคะ ไป ห้า ทักษะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อทักษะที่หก เป็นทักษะที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็มีความสำคัญอีกทักษะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทักษะที่ครูพูดถึงก็คือ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะนี้คืออะไรก็คือการนำข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ได้จากการวัดการสังเกตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ หรือการคำนวณเนี่ยมาจัดกระทำเพื่อให้คนอื่นมาดูแล้วเนี่ยเข้าใจได้ง่าย พูดง่ายก็คือ เราจะสื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจ และดูข้อมูลของเราอ่ะให้เข้าใจได้ง่าย เราจะทำยังไงได้บ้าง จริงๆเราสามารถทำได้หลายแบบ อย่างเช่น ตาราง แผนภูมิรูปภาพ เป็นแผนภูมิแท่งก็ได้ หรือเป็นแผนภาพก็ได้ ตามตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไป หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในหน้าที่สาม เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเก็บข้อมูลอุณหภูมิที่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ย ได้ข้อมูลดังรูป นี่ ข้อมูลดังรูปเขาไปเก็บข้อมูลทั้งหมด ห้า จังหวัด ใช่ไหม มีพะเยา มีสิงห์บุรี อำนาจเจริญ ตราด แล้วก็สตูล นักเรียนจำได้ไหม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องทักษะการวัด ถูกไหม ครูถามหน่อยว่า ทักษะการวัดเนี่ย ในการวัดอุณหภูมิ เขาจะใช้เครื่องมืออะไรในการวัดอุณหภูมิ จำได้ไหมคะ ทักษะการวัดเราจะต้องเลือกเครื่องมือให้เหมาะสม แล้วเครื่องมืออะไรนะที่ใช้วัดอุณหภูมิ คำตอบก็คือ เทอร์โมมิเตอร์ ใช่ไหมคะ ยังจำกันได้อยู่ไหม เขาใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของ ห้า จังหวัด เวลานักเรียนจะดูว่าแต่ละจังหวัดมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องดู จากภาพ อย่างอันเนี้ยจังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยา ก็ไม่ถึง สามสิบ เนาะ อยู่ระหว่าง ยี่สิบ ถึง สามสิบ นะคะ มันมี ห้า ช่อง ก็คือในเนี้ยก็คือช่องละสอง สอง องศาเซลเซียส นะ จังหวัดพะเยา อยู่ถึงขีดนี้ก็คือ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส แสดงว่าในการที่นักเรียนจะดูว่าแต่ละจังหวัดมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องมาดูจากภาพ แล้วก็ตรงกับขีดไหน นักเรียนถึงจะอ่านอุณหภูมิได้ ถูกไหมคะ ส่วนหน้าต่อไปคือในหน้าที่สี่ ในนี้จะเป็นแบบแผนภูมิรูปภาพ ชื่อมันบอกแล้วว่าแผนภูมิรูปภาพ ดังนั้นก็จะมีแสดงเป็นรูปภาพ ในนี้เขาก็จะวาดเป็นรูปเทอร์โมมิเตอร์ เป็นข้อมูลเดียวกันเลยก็คืออุณหภูมิที่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดเดิมเลยค่ะ ห้า จังหวัด ทีนี้ในการเอามาทำเป็นแผนภูมิรูปภาพ สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือการกำหนดให้หนึ่งภาพที่ว่าเนี่ยแทนอะไรจำนวนเท่าไหร่ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เขากำหนดให้เทอร์โมมิเตอร์หนึ่งภาพเนี่ยแทนอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียส ดังนั้นนักเรียนก็ต้องวาดเทอร์โมมิเตอร์ให้ได้จำนวนเท่ากับที่นักเรียนไปสำรวจมา เดี๋ยวลองดูซิว่าเมื่อกี้นี้พะเยาเราดูจากเทอร์โมมิเตอร์ได้ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสถูกไหมคะ เรามาดูซิว่าในภาพนี้เราดูแล้วเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ เราก็มานับเลย เขาบอกว่าภาพเทอร์โมมิเตอร์หนึ่งภาพแทนหนึ่งองศาเซลเซียส ดังนั้นเราก็นับเลยอ่ะมาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เห็นไหมคะ เป็นข้อมูลเดียวกันเลย แต่ทำเป็นแผนภูมิรูปภาพ ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนอยากรู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องมานับแบบเมื่อกี้นี้แหละ ก็คือหนึ่งภาพแทนหนึ่งองศาเซลเซียส ต่อไปนะ แบบนี้อยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่สี่เหมือนกัน นักเรียนดูคู่กันไปด้วยนะคะ แต่เขาจะทำเป็นตาราง อ่า เขาจะทำเป็นตาราง ซึ่งในการทำเป็นตารางเนี่ย ในการเขียนตารางนักเรียนจะต้องมีหัวตารางทุกครั้ง จำไว้เลยนะ นักเรียนจะต้องมีหัวตารางคือด้านบนสุด เพื่อแสดงว่าในช่องเนี่ยมันคืออะไร ถ้านักเรียนโผล่ขึ้นมาเป็นพะเยาเลย ยี่สิบแปด คนที่มาดูอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ตัวเลข ยี่สิบแปด นี้มันคืออะไร แต่ถ้าเกิดนักเรียนเขียนหัวตารางแสดงชัดเจน เขาก็จะดูและเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ ช่องนี้หัวตารางก็คือจังหวัด นี่ พะเยา สิงห์บุรี อำนาจเจริญ ตราด สตูล และช่องนี้ก็คืออุณหภูมิหน่วย เขาก็จะวงเล็บหน่วยไปด้วย จะได้ไม่ต้องเขียนองศาเซลเซียส องศาเซลเซียส องศาเซลเซียส ทุกครั้งมันเยอะ นักเรียนสามารถวงเล็บไปด้านบนได้เลยว่าองศาเซลเซียส แสดงว่าอุณหภูมิทั้งหมดในช่องนี้อยู่ในหน่วยองศาเซลเซียส ลองมาอ่านกันนะคะ จังหวัดพะเยา ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สิงห์บุรี สามสิบ องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ตราด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และสตูล ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เห็นไหม เป็นข้อมูลเดียวกันหมดเลยนะ นี่ค่ะ จากเมื่อกี้นี้อันแรกเลย เราอ่านจากเทอร์โมมิเตอร์ ถูกไหม มันก็อ่าน เอ่อ อาจจะอ่านช้า ต้องมานั่งนับ ถูกไหมคะ เราก็เอาข้อมูลเนี้ยที่เราไปวัดมาได้เนี่ย มาจัดกระทำ เพื่อจะสื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่าย หรือมาดูแล้วเข้าใจได้ง่าย ก็เป็นสองแบบ แบบแรก แบบแผนภูมิรูปภาพที่เราดูไป เห็นไหม อย่าลืมว่าต้องกำหนดด้วยว่าหนึ่งภาพแทนเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องนับทีละอันทีละอัน อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบตารางนะคะ ทำได้หลายแบบเห็นไหม แต่ว่านักเรียนดูว่ามันเป็นข้อมูลเดียวกันเลย ทั้งสามภาพนี้เป็นข้อมูลเดียวกันเพียงแต่ว่าเราจะสื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ในรูปแบบที่แตกต่างกัน มาดูต่อไปนะคะอ่ะมากิจกรรมที่หนึ่งในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่เก้า จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไร สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเขามี คิว อาร์ Code มาให้ เป็นใบแจ้งค่าไฟฟ้าที่เราเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าบิลค่าไฟนั่นแหละนะคะ ครูก็ไปสแกนมาให้แล้ว เป็นแบบนี้จริงๆมันมีหลาย มีหลายหน้านักเรียน ถ้าเกิดว่างๆลองใช้มือถือสแกนดูก็ได้ ยกตัวอย่างหนึ่งภาพ เป็นแบบนี้ ซึ่งในใบแจ้งค่าไฟฟ้าเขาก็จะมีแจ้งว่าเดือนนี้เราใช้ไฟฟ้าไปกี่หน่วยนะ แล้วก็เราต้องจ่ายค่าไฟเดือนนี้กี่บาท มันก็จะมีข้อมูลอื่นๆนอกเหนือจากนี้ด้วย อย่างเช่นเดือนที่แล้ว สองเดือนก่อนหน้านี้เราใช้ไปเท่าไหร่ ก็จะมีข้อมูลติดมาด้วย อ่ะทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยใบเนี้ยสีส้มๆนักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ ถ้าใบสีส้มเนี้ยจะเป็นของการไฟฟ้านครหลวง ก็คืออยู่ในเขตปริมณฑลนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบแจ้งค่าไฟฟ้าแบบนี้นักเรียนจะคุ้นมากกว่าถูกไหม เป็นสีม่วงๆเนาะ ก็คือเป็นค่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ต่างจังหวัดว่าเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ใช้จำนวนหน่วยที่ใช้ แล้วก็เราจะต้องเสียค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่ ยอดที่ต้องชำระเท่าไหร่นะอ่ะมาดู รูปแบบที่หนึ่งเขาจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบข้อความ ในรูปแบบข้อความหมายความว่าก็เขียนเป็นความเรียงไปเรื่อยๆ เป็นบรรทัด บรรทัด บรรทัดไปเรื่อยๆ อ่ะเรามาดูกัน ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานพบว่าค่าไฟฟ้าของตู้เย็น หลอดไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลม เครื่องซักผ้า โทรทัศน์ เตารีด และกระติกน้ำร้อนที่ติดฉลากระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้า เบอร์ห้า ประหยัดไฟเนาะ เท่ากับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สองร้อย ยี่สิบ สิบ สามสิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ บาทต่อเดือนตามลำดับ ทีนี้ถ้า kru champ อยากรู้ว่า เอ๊ะ ระดับประสิทธิภาพของเตารีดเป็นเท่าไหร่นะ เราจะดูยังไง โห มันมาแบบพืชอย่างเงี้ย เราจะดูยังไง นักเรียนรู้ไหมคะวิธีการดูของเตารีด ดูยังไง เขาบอกแล้วว่าตามลำดับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องมานั่งไล่ถูกไหมว่า อันแรกมันเป็นของอะไร อันที่สองเป็นของอะไร ตามที่เขาบอกมาตามลำดับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลย kru champ ก็เลยทำขีดเส้นใต้เป็นสี แยกสีให้นักเรียน นักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้นนะ ตู้เย็น เจ็ดสิบ คือเลขตัวแรก เลขตัวแรก เจ็ดสิบ ก็คือเป็นระดับประสิทธิภาพของตู้เย็น ยี่สิบ นี้เป็นของอะไร ของหลอดไฟฟ้า สองร้อย สีเหลืองนี้เป็นของเครื่องทำน้ำอุ่น ไล่ไปค่ะ ไล่ไปทีละอัน พัดลม คือ ยี่สิบ ตัวนี้ เครื่องซักผ้าสีชมพู สิบ โทรทัศน์ สามสิบ เตารีด ยี่สิบ และสุดท้าย อันสุดท้ายคือกระติกน้ำร้อนคือ สี่สิบ เห็นไหม อันนี้นักเรียนก็ต้องไล่ดูทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน แล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่าข้อมูลอย่างอื่นที่มันมีข้อมูลเยอะมากๆ ข้อมูลเป็นหน้ากระดาษ นักเรียนมานั่งไล่แบบนี้ โอ้โห น่าจะเสียเวลาถูกไหมคะ น่าจะเสียเวลาเลยแหละ ดีไม่ดีเป็นไง ไล่ผิดอีก ใช่ไหม ต้องไปทีละอันทีละอันอย่างเงี้ย สามารถมาทำเป็นแบบรูปแบบอื่นได้ไหม ได้ นี่ รูปแบบที่สอง ก็คือเป็นแผนภูมิรูปภาพมาอีกแล้วแผนภูมิรูปภาพ kru champ บอกแล้วว่า ถ้าเป็นแผนภูมิรูปภาพ แสดงโดยการใช้รูปภาพ จะต้องมีกำหนดให้ ต้องมีกำหนดให้ทุกครั้งเลย ว่าหนึ่งภาพเนี่ยแทนเท่าไหร่ ทีนี้เขากำหนดให้รูปเนี่ยเป็นเหมือนเหรียญเนาะ เหรียญนะคะ ตัว B เนี่ย หนึ่งเหรียญแทนจำนวน ยี่สิบบาท หนึ่งเหรียญแทนจำนวน ยี่สิบบาท แสดงว่าของตู้เย็น นักเรียนคิดว่ากี่บาทเนี่ย กี่บาท กี่บาท หนึ่งเหรียญแทน ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ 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 ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่คะ ก็ครึ่ง ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ ดังนั้นตู้เย็นก็จะได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก สิบ ก็เท่ากับ เจ็ดสิบ บ บาท เห็นไหม หลอดไฟ โอ้ยดูง่ายมีอยู่อันเดียวเท่านั้นเอง ยี่สิบบาท นักเรียนก็อยากรู้ แต่ละอันนักเรียนก็ต้องนับแบบเมื่อกี้เนี่ย นะ ทีนี้ ในการกำหนดให้เนี่ย ตรงนี้มันก็แล้วแต่เรา ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่มันเยอะมากๆ เราก็จะกำหนดให้ตัวเลขเยอะๆหน่อย อย่างเช่นอันนี้ถ้าเขาแทนหนึ่งเหรียญแทนจำนวนเงินหนึ่งบาท โอ้โห วาดไม่ไหวแน่นอน ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเจ็ดสิบบาท หนึ่งภาพแทนหนึ่งบาท นักเรียนต้องวาดอย่างนี้ถึงเจ็ดสิบภาพ โอ้คงจะไม่ไหวแน่ในหนึ่งหน้าเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยคงจะไม่พอ ดังนั้นก็แล้วแต่เราจะกำหนด แต่ต้องอย่าลืมว่าต้องมีกำหนดทุกครั้ง ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ รูปแบบที่สามก็คือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบตาราง เป็นตาราง เป็นตารางก็เหมือนเดิมจะต้องมี หัวตาราง นะ จะต้องมีหัวตาราง ตารางนี้แสดงถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า ตารางนี้แทนค่าไฟฟ้าต่อเดือน วงเล็บ หน่วยในหน่วยอะไร บาท ตู้เย็น เจ็ดสิบบาท หลอดไฟฟ้า ยี่สิบบาท อย่างนี้ดูง่ายไหม ดูง่ายและดูเร็ว ใช่ไหมคะ เราจะคุ้นส่วนใหญ่จะคุ้นอย่างเงี้ย เวลานักเรียนสังเกตว่านักเรียนไปไหน ถ้าเกิดข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ย เป็นแบบตารางมันจะดูง่ายนะ เราจะดูแบบปรื๊ดเดียวเลยว่า เอ่อ อย่างโทรทัศน์ คุณครูถามว่า โทรทัศน์ค่าไฟเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปดูซิอันไหนโทรทัศน์ อ๋อเจอแล้วบรรทัดเดียวกับโทรทัศน์ก็คือ สามสิบ สามสิบบาทต่อเดือนค่ะ แหม ไว ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นข้อความต้องมานั่งไล่ทีละบรรทัดอะไรมาก่อนมาหลังอีก เหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลเดียวกันสามารถนำเสนอข้อมูลทั้งสามรูปแบบ นักเรียนว่าแบบไหนดูง่ายล่ะ อ่า เป็นข้อมูลเดียวกัน อันเนี้ยดูยากใช่ไหม ถ้าเกิดข้อมูลเยอะอะ ยิ่งยากเลย อันนี้ก็ อ่ะ พอได้ พอได้ แต่ต้องมานั่งนับ ส่วนอันนี้ดูแล้วเข้าใจเลย ชัดเจน อ่ะ ยังไม่หมด มาในหนังสือเรียน หน้าที่ สิบสี่ ในหน้าที่ สิบสี่ เป็นตาราง เวลานักเรียนเขียนเอาแผนภูมิ เป็นอาจจะเป็นแผนภูมิรูปภาพ เป็นตาราง เป็นกราฟ นักเรียนจะต้องบอกทุกครั้งว่าแสดงอะไร แผนภูมิเนี้ยแสดงอะไร ตารางนี้แสดงอะไร เอ่อ กราฟนี้แสดงอะไร นะ ตารางที่หนึ่งแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบอาหารแต่ละอย่างมากที่สุด ช่องนี้คืออาหาร มีหัวตารางด้วยเห็นไหม ก๋วยเตี๋ยว ข้าวผัด ข้าวมันไก่ ข้าวราดแกง ผัดซีอิ๊ว จำนวนนักเรียนที่ชอบ วงเล็บ คน ก๋วยเตี๋ยวชอบกี่คน หก คน ข้าวผัด จำนวนนักเรียนที่ชอบ เจ็ด คน ผัดซีอิ๊วเท่าไหร่ ผัดซีอิ๊วมีจำนวนนักเรียนที่ชอบเท่าไหร่คะ ก็ดูเลยในช่องผัดซีอิ๊ว นี่ไง ห้า คน เห็นไหม ดูง่ายนะคะ ทีนี้เพิ่มนิดนึง ถ้าเกิดนักเรียนเขียนตารางเนี่ย สมมุติว่าตารางมัน มันยาวอ่ะ มันมีข้อมูลเยอะ แล้วหน้าหนึ่งมันไม่พอ ในสมุดเนี่ยนักเรียนเขียนไม่พอแล้ว นักเรียนจะขึ้นหน้าใหม่ เวลาขึ้นหน้าใหม่ข้อมูลที่เป็นตารางนักเรียนจะต้องเขียนหัวตารางทุกครั้ง นะ ไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาเป็นข้าวราดแกงสี่ คนที่มาดูงงเลย เอ๊ะ อะไรอยู่ๆข้าวราดแกงแล้วสี่นี่มันคืออะไร สี่จานหรอ หรือว่าอะไร ดังนั้นหัวตารางเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้านักเรียนขึ้นหน้าใหม่นักเรียนต้องเขียนหัวตารางด้วยทุกครั้งนะคะ อันนี้บอกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวลืม ต่อไป อ่ะ มาในหนังสือเรียนหน้าที่สิบห้า ในหนังสือเรียนหน้าสิบห้า เป็นแผนภูมิรูปภาพ โอ้โห อันนี้ขยันมากเลย ถ้าเราเอ่อวาดเองนี่ก็ต้องวาด รูปเด็กนักเรียนเยอะเลยเนาะ เป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงอะไร แสดงข้อมูลจำนวนนักเรียนที่ชอบอาหารแต่ละอย่างมากที่สุดเลย ถ้าเป็นแผนภูมิรูปภาพจำได้ไหม จะต้องมีอะไรทุกครั้ง จะต้องมี กำหนดให้ทุกครั้งว่าหนึ่งภาพแทนอะไรจำนวนเท่าไหร่ ช่องนี้เป็นอาหาร ช่องนี้เป็นจำนวนนักเรียนที่ชอบวงเล็บคน ก๋วยเตี๋ยว นักเรียนที่ชอบกี่คนล่ะ หนึ่งภาพแทนจำนวนหนึ่งคนก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ยง่ายสบายมาก เพราะจำนวนข้อมูลมันไม่เยอะนะคะ ข้อมูลไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า สำรวจนักเรียนโรงเรียนเราสิ เอาไม่ต้องไม่ต้องทั้งโรงเรียน เอาแค่ปสามเรา นักเรียนชั้นปสาม ก็สองร้อยกว่าคนแล้วนะ ชอบก๋วยเตี๋ยวกี่คน ชอบข้าวผัดกี่คน สมมุติชอบก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยคน โอ้โห นักเรียนวาดหนึ่งร้อยคนนี้แย่เลย อาจจะกำหนดให้หนึ่งภาพแทนนักเรียนจำนวนกี่คนก็ได้แล้วแต่ห้าคนสิบคนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนกำหนด แต่ต้อง วาดลงมาแล้วเนี่ยนับต้องให้ได้ตามจำนวนอย่างถูกต้องนะ อ่ะ ลองดูการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบอื่นๆดูบ้าง อันนี้ที่คุณครูให้ดูคือแผนภูมิรูปวงกลม นะ เป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะ เป็นแผนภูมิรูปวงกลมที่แสดงนักเรียนที่ชอบผลไม้ต่างๆ อ่ะ นักเรียนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคน นักเรียนก็จะดูได้เลยว่า เอ๊ะ สีไหน กินพื้นที่ในวงกลมมากที่สุด แสดงว่ามีจำนวนเด็กนักเรียนมาก ใช่ไหม อย่างเช่นอ่ะอันเนี้ยสีฟ้าคือส้ม สีชมพูองุ่น เขียวคือมะม่วง แอปเปิลคือสีเหลือง เราดูด้วยตาปุ๊บเดียวครูถามว่าเอ่อนักเรียนชอบผลไม้อะไรมากที่สุด นักเรียนดูเลย สีฟ้ามันกินพื้นที่เยอะ นักเรียนก็ดูว่า อ้าว ส้ม เห็นไหมคะ แล้วอะไรล่ะ ผลไม้อะไรที่นักเรียนชอบน้อยที่สุดเลย ก็ดูอันไหนที่มันกินพื้นที่น้อยๆ นี่ไง สีชมพู ก็คือองุ่น อยากรู้จำนวนคน มีระบุไว้ด้วย อันนี้คือแผนภูมิรูปวงกลมนะ อีกแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าในวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนเรียนไปแล้วหรือยัง ก็คือแบบแผนภูมิแท่ง แบบแผนภูมิแท่งไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิหรือตาราง อย่าลืมว่าจะต้องมีแสดงว่ามันคือตารางอะไร คือแผนภูมิอะไร อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนไอศครีมรสต่างๆที่ขายได้ในหนึ่งวัน ก็จะมีแกนตั้งกับแกนนอนนะคะ แกนตั้งกับแกนนอน อันนี้เริ่มจากศูนย์ แกนตั้งแสดงอะไร แสดงจำนวนไอศครีมเป็นแท่ง แกนนอนแสดงรสของไอศครีมมีกี่รส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีรสมะนาว รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต แล้วก็รสนม นี่ เราก็มาเขียนเป็นแผนภูมิแท่ง อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ย ถ้าเขาเขียนแสดงแบบนี้แสดงว่า สามสิบ นะคะ สามสิบ ถ้าเกิดเขาไม่มีตัวเลขระบุตรงนี้เราก็พออ่านได้เนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแบ่งชัดเจน ครึ่งหนึ่ง อันนี้ศูนย์ถึงยี่สิบ ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือสิบนะคะ เกินยี่สิบไปตรงนี้ก็คือสามสิบ สตรอเบอรี่สิบ ช็อกโกแลต นักเรียนต้องนั่งนับอย่างนี้ไหมอ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไม่ต้องนะ นักเรียนดูปลายสุดเลย ปื๊ด คือมานี่เลย แล้วก็มาดูกับนี่นี่ตรงนี้ มันเลยแปดสิบมาใช่ไหมคะ แปดสิบกับร้อยอยู่เส้นนี้พอดีเลย ก็คือเก้าสิบ ไม่ต้องไล่จากข้างล่างนะเอามาดูซิรสนมรสนมกี่คนที่ชอบ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ชอบ ไอศครีมที่ขายได้ใช่ไหม ขายได้ ก็เท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสิบแท่งนะ อันนี้เป็นแบบแผนภูมิแท่ง เห็นไหมคะ เราสามารถมีการสื่อความหมายของข้อมูลได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับข้อมูลด้วย แล้วก็อะไรที่มันดูง่ายเข้าใจง่ายเราก็ทำแบบนั้น อันนี้ต้องใช้การฝึกนิดนึงเนาะอ่ะทีนี้สุดท้ายลองดูตัวอย่างมาเยอะแล้ว ครูจะให้นักเรียนลองทำบ้าง จากการที่ฟังครูเนี่ยมันมีหลายแบบที่สามารถสื่อเอาข้อมูลเนี่ยมาสื่อให้คนอื่นเขาเข้าใจข้อมูลของเราได้ง่ายนะคะ ครูก็มีการบ้านให้นักเรียนหนึ่งชิ้น ข้อมูลก็คือจาก ข้อมูลการสำรวจนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับ อะไรก็ไม่รู้ก็ตามห้องของนักเรียนแล้วแหละ เติมเอาเอง ที่ชอบสีต่างๆอ่าที่ชอบสีต่างๆ ครูก็กำหนดให้แหละชอบสีชมพูสิบคน สีเขียวห้าคน สีฟ้าแปดคนแล้วก็สีแดงสองคน อันนี้อาจจะไม่ครบสี่สิบคนตามจำนวนนะฝึกทำแบบตัวเลขน้อยๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดครูให้ตัวเลขเยอะไปเลยเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะงงอยากให้พอรู้หลักการแล้วก็พอเขียนเป็นนะคะพอนักเรียนเข้าใจหลักการแล้วตัวเลขเยอะนักเรียนก็ค่อยฝึกเป็นขั้นๆไปตอนนี้เอาเลขน้อยๆแบบง่ายๆก่อน ครูให้ข้อมูลแบบนี้ มา ให้นักเรียนนำข้อมูลข้างต้นก็คือข้อมูลนี้ไปจัดกระทำแล้วก็สื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบใดก็ได้ครูแชมป์ไม่บังคับเลย หนึ่งรูปแบบ นักเรียนอาจจะทำเป็น อะไรอะ เป็นแผนภูมิ รูปภาพก็ได้ นักเรียนจะทำเป็นตารางก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ว่าแต่ว่า จะต้องมีข้อมูลให้ครบนะแบบนี้ นะคะแล้วก็ครูเน้นย้ำไปแล้วว่าจะต้องมีถ้าเขียนเป็นตารางเขียนเป็นกราฟเป็นแผนภูมินักเรียนจะต้องมีว่าตารางที่นักเรียนเนี่ยเขียนภาพแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเขียนเนี่ยมันแสดงถึงอะไร อันนี้ก็จะเป็นอ่ะยกตัวอย่างให้อันนี้ก็จะเป็น สมมุติเป็น แผนภูมิรูปภาพก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพแสดง จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับ อะไรก็ไม่รู้แหละ ที่ชอบสีต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้น ลองทำมาให้ครูแชมป์ดู ลงสมุดนะคะลองทำดูเดี๋ยวครูจะส่ง คลิปวิดีโอนี้ไปให้นักเรียนได้ทบทวน นะคะอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะยังฟังไม่ทันหรือต้องการจะหยุดภาพดูตรงที่มันเป็นแผนภูมิเพื่อดูเป็นแนวทางในการทำการบ้านก็ได้เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดของ วันนี้ ทักษะ การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลทักษะนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะคะเป็นทักษะที่หกแล้วนะคะยังไงก็ฝากการบ้านลองทำดูแล้วก็อย่าลืมถ่ายถ่ายรูป นักเรียนที่ทำการบ้านที่ทำแล้วก็ลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ที่ครูจะสร้างให้ของแต่ละห้องนะคะระบายสีตกแต่งมาได้สวยงาม นะสำหรับวันนี้ ครูก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันครั้งหน้าอย่าลืมทบทวนบทเรียนทำการบ้านด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ